สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาดูในส่วนของวิธีการลบตัว vm หรือว่าตัว Guest vm นะครับที่เราได้มีการสร้างบนเจ้าตัว Proxmox ตอนนี้ผมมี Guest vm อยู่ สี่ Guest นะครับ ก็จะมีตัวที่เป็น vm ไอ ดี หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสอง หนึ่งร้อยสาม นะครับ ซึ่งเลขพวกนี้นะครับก็คือจะเป็นเลขให้เราเสมือนว่าเป็นเลขบัตรประชาชนนะครับ ซึ่งเลขพวกนี้จะไม่ซ้ำกันนะครับ เลขนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรามีการสร้าง vm เนาะก็คือเมื่อเรามีการคลิกที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ เราก็จะมีในส่วนของเลขตัว ซี ที เหมือนกันเนาะนะครับ หรือว่า ซี ที จะย่อมาจาก Container เนาะนะครับผมตรงนี้เราก็จะเรียกว่าเป็นเลข ซี ที ไอ ดี นั่นเองนะครับผมซึ่งการที่เราจะเข้าไปจัดการตัว vm หรือว่าตัว ซี ที หรือว่า Container ก็ตามเนาะเราสามารถเข้าไปจัดการบนหน้า Shell นะครับ หรือว่าเป็นหน้า ซี แอล ไอ หลังบ้านของ Proxmox วันนี้เราจะมาจัดการบนหน้า ยู ไอ กันดีกว่าเนาะนะครับ ก็จะเป็นการสะดวกมากขึ้นนะครับ แต่ยกเว้นบางกรณีเวลามีการจัดการบนหน้า ยู ไอ ตัวนี้อาจจะมี Error หรือว่ามีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น เราก็ต้องไปปรับแก้ไขที่หน้า Shell นะครับ ก็คือหรือว่าหน้า Command Line ตรงนี้นะครับ หลักการคร่าวๆเบื้องต้นให้เรามา select ที่ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นชื่อเครื่องที่เราได้มีการกำหนดตั้งเองเนาะนะครับ แล้วให้เรามาที่ตรงนี้นะครับ ตามนี้เลย กดคลิกเข้าไปนะครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของหน้า Command Line ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น เป็น เป็นหน้าสำหรับที่เราใช้ในการพิมพ์คำสั่งนะ ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาทำการลบตัว Guest vm ของเราได้เลยนะ ตรงนี้ ตรงนี้ผมมี Guest vm อยู่ประมาณ สี่ Guest vm ผมจะลบในส่วนของเจ้านี้นะครับ ตัวที่เป็น หนึ่งศูนย์สาม ตรงนี้ ถ้าเกิดผมลบนะครับ ในส่วนหน้า ยู ไอ เอง step แรกเลยนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราก็คลิกเข้าไป หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วคราวนี้ในส่วนของตัวนี้เองนะครับ จะเห็นว่าในส่วนของ Status ของเราเนาะนะครับ Status ของเจ้าตัว Guest vm ที่เราจะลบตรงนี้ เขาก็ถ้าเกิดเราจะดูหน้าตรงนี้ก็ได้ ดูคอนโซลตรงนี้ หน้าคอนโซลคือจะเป็นหน้าที่เราจะเข้าไปจัดการเนาะนะครับ เข้าไปดูเวลาเรามีการมีการสตาร์ทหรือว่าติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเข้ามาเราก็เข้าผ่านหน้าคอนโซลตรงนี้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของหน้าคอนโซลนี้เราก็สามารถดูดู status ของเจ้า Guest vm ของเราก็ได้นะครับ ว่าตอนนี้เขาปิดอยู่นะครับ หรือว่าเปิดอยู่เนาะก็จะประมาณนี้นะนะครับ ตอนนี้เขาก็ปิดอยู่นะครับ ซึ่งการที่ Guest vm เปิดไว้นะครับ สมมติว่ามีการเปิดใช้งานไว้ ถามว่าเราลบบนหน้า ยู ไอ ได้ไหม ไม่ได้ แต่เราทำการลบบนหน้า ซี แอล ไอ หรือว่าหน้า Command Line ได้ไหม ได้ครับ ได้เลยนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เรามาลบกันแบบหน้า ยู ไอ เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน เราก็จะมา select กันก่อนนะ ตรงนี้เราก็เลือกนะครับ เลือกตรงนี้ก่อนอขออีกครั้งหนึ่งนะครับ เลือกตัวนี้แล้วก็step ถัดไปนะครับ เดี๋ยวให้ทุกท่านมาที่ตรงนี้นะครับ ตรงมอตรงนี้นะครับ ตามนี้เลยนะ ตรงนี้ตามนี้เลยหนึ่ง สอง อยู่ที่ตรงนี้นะครับหนึ่งให้เราเลือกตรงนี้แล้วก็สองแล้วก็จะให้เรามาที่ตรงนี้นะ ตรงที่เป็นที่เป็นแบบว่าแหลมๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องมาเลือกอีกนะครับเดี๋ยวผมขอปิดรูปก่อนนะ แล้วก็ให้เรามาเลือกที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เรามาที่ remove ตรงนี้คือเป็นการลบ vm ของเรา เมื่อเรามีการกดคลิกมาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นในส่วนของตรงนี้ขึ้นมานะนะครับ ให้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลขหนึ่งตรงนี้ที่ผมระบุตรงนี้ให้เราใส่เลขตัวนี้เนาะนะครับ ก็คือเป็นเลข วี เอ็ม ไอ ดี ให้เราเอาเลขตัวนี้มาใส่ตรงนี้นะครับ ตรงช่องสาม ตรงนี้ แล้วก็กด remove ได้เลยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยตรงเนี้ยเราจะไม่ใส่จะไม่ติ๊กก็ได้นะครับผม แต่ถ้าเกิดไม่ได้จริงๆ เราก็มาติ๊กดูเนาะนะครับ ผมก็จะมาใส่ตรงนี้เนาะนะครับ ใส่ในช่องสามเมื่อสักครู่นี้ใส่เป็น วี เอ็ม ไอ ดี หนึ่งศูนย์สาม นะครับ ความหมายก็คือเราต้องการจะลบตัวนี้นะครับ วี เอ็ม ไอ ดี การลบเราจะเอาเลข วี เอ็ม ไอ ดี มาใส่ที่ตรงนี้นะครับ ผมก็กำหนดเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ ผมก็กด remove ได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ทุกท่านสังเกตที่ด้านซ้ายมือนะนะครับว่าเขาหายไปหรือไม่นะครับ หรือว่าสามารถลบออกได้หรือเปล่านะครับ เคสกรณีถ้าเกิดนะครับ ถ้าเกิดลบไม่ออกจริงๆ เราก็เข้าหน้า command line นะนะครับกดโอเคเลยครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราก็ดู log ตรงนี้ก็ได้นะ ดู log ด้วยว่าอันนี้เขาลบไปแล้ว เราก็จะดู log ดู status นะครับ เขาบอกว่า destroy เรียบร้อยแล้วนะครับทำลาย <laughs> เนาะทำลายทำลาย ก็มีการลบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในส่วนของ status ของเขาเองนะ ตรงนี้เราก็มาดู log ตรงนี้ได้เช่นกัน เราก็อาจจะมาไล่ดูนิดหนึ่งนะ ตรงนี้เราก็ดูตรงนี้นะครับ ก็มีการลบนะวันนี้นะครับ นี่เลยนะครับ นี่เรียบร้อย status โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเป็นการลบตัว Guest vm นะครับ ที่เราได้มีการสร้างบนเจ้าตัว Proxmox นะครับผม อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราต้องเจอเนาะนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามได้ที่ช่อง ไอ ที Training ด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe ไว้ด้วยนะ ฝากติดตามด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดโอกาสแบบนี้นะครับผม สวัสดีครับ